สวัสดีค่ะ เรามาชมคลิปวิดีโอนะคะ วิธีการสร้างอีเมลนะคะ เพื่อจะนำไปใช้ในการยืนยันตัวตนนะคะสำหรับคนที่สร้างอีเมลยังไม่เป็นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมีแอปอีเมลของเรานะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ M นะคะ ของเราจะใช้ตัว Gmail นะคะ ง่ายที่สุดเลยเพราะว่าควบคุมได้ทั้งระบบ ไลน์ Facebook นะคะ ตัวนี้สำหรับท่านใดที่เป็นอีเมลตัวอื่นก็มีได้เหมือนกันหลากหลายนะคะ แต่วิธีการที่สำหรับหลาย ๆ ท่านค่ะสำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะที่ใช้ Gmail นะคะก็เข้ามาตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะสร้างอีเมล เมื่อเรากดแอปอีเมลเข้ามา เราก็จะเจอหน้านี้นะคะ หน้าอีเมลของเราก็คือรูปของเราเนี่ยค่ะ เราจะสร้างอีเมลเพิ่มนะคะ เราต้องกดเข้าไปนะคะใช้จัดการบัญชี Google นะคะนะคะขอโทษนะคะ